เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ทางราชการได้สร้างเขื่อนภูมิพลขึ้นที่อำเภอสามเงาจังหวัดตาก น้ำได้ขึ้นมาท่วมเขตอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่บางส่วน และน้ำได้ท่วมบ้านหนองบัวคำเดิม ชาวบ้านย้ายไปอยู่ที่บ้านแพะดินแดง และบ้านแม่เทยก่อนจะหาที่ดินใหม่ในบริเวณบ้านห้วยศาลา พ่อหลวงสุขจาสว่าง และผู้นำชุมชนคนอื่นๆ ขอซื้อที่ดินปลายนาจากบ้านห้วยศาลา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ชาวบ้านเริ่มสร้างบ้านในที่ดินใหม่ พร้อมพิธีปักหลักเขตหมู่บ้าน ชาวบ้านย้ายเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆจากบ้านเดิมรวมถึงบ้านใกล้เคียงจนถึง หกสิบหก หลังคาเรือน ได้ตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองบัวคำ ในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันบ้านหนองบัวคำ ตั้งอยู่ตำบลแม่ตืน อำเภอลี้จังหวัดลำพูน ทิศเหนือติดกับบ้านแม่แน่ ทิศใต้ติดกับบ้านห้วยศาลา ทิศตะวันออกติดกับแม่น้ำลี้ ทิศตะวันตกติดกับป่า มีถนนสาย หนึ่งร้อยหก ลำพูน ลี้ตัดผ่านเป็นทางสัญจร มีลำห้วยเล็กๆไหลผ่านหมู่บ้านสองแห่งคือลำห้วยโทก และลำห้วยป่าไร่หรือห้วยไม้ปอ จำนวนประชากรและอาชีพบ้านหนองบัวคำ ในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หมู่บ้านมีประชากร ห้าร้อยสอง คนจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง หลังคาเรือน ปัจจุบันมี หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลังคาเรือน ประชากรรวม ห้าร้อยสี่ คน ประกอบอาชีพการเกษตรกรรมทำสวนลำไย ไร่ข้าวโพด ทำนา ปลูกหอม ปลูกพืชผักสวนครัว เลี้ยงสุกร เลี้ยงไก่ เลี้ยงกบ สถานที่สำคัญของหมู่บ้านได้แก่ ใจบ้านหนองบัวคำ วัดบ้านหนองบัวคำ ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนตำบลแม่ตืน สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงแก้ว บุคคลสำคัญพระครูมงคลพิบูล หลวงปู่ครูบาบุตรดาอินทวันโน ท่านสืบทอดบุญมาจากครูบาเจ้าศรีวิชัย หรือที่หลวงปู่เรียกว่าครูบาพ่อ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน และเคยเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านหนองบัวคำ พระอธิการวีรชัยวีรโชโย เจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดบ้านหนองบัวคำ ทำเนียบผู้ใหญ่บ้านอดีตถึงปัจจุบัน หนึ่ง นายคำปัน ตีวง สอง นายอุ่นเรือน ใจยเสน สาม นายดวงจันทร์ ยาวิชัย สี่ นายสายเตจะ ปุต ห้า นายเสาคำ สารติ หก นายสงกรานต์ วงตะ เจ็ด นายสุพจน์ปัญญามี แปด นายยอด เตจะปุต เก้า นายสุนทร ใจยเสน สิบ นายดำรง ธนูชัย